สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel และวันนี้ Seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะตัวเต็มในตอนที่ สองร้อยหกสิบห้า ท้าวความถึงมังงะในตอนก่อน มังงะในตอนก่อนเป็นการปูประวัติของไมกี้ว่าไมกี้นะตอนก่อนเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยค่อนข้างยึดติดกับคำว่าแข็งแกร่ง และแล้วพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ได้จากไป จนเขาเนี่ยได้อยู่กับพี่ชายและน้องสาว แต่แล้วหลังจากนั้นไม่นานไมกี้เนี่ยก็ได้มีเพื่อน การมีเพื่อนของไมกี้ในครั้งนี้เนี่ยไมกี้คิดว่าแค่ตัวเขาใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันเนี่ยมันก็ดีมากแล้ว แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นคือการตายของชินิจิโร่พี่ชายไมกี้ โดยการกระทำในครั้งนี้เนี่ยเป็นฝีมือของคาสุโตระเพื่อนของไมกี้ แต่แล้วหลังจากนั้นไมกี้เนี่ยก็ได้พบเจอกับสองชะตากรรม สองชะตาที่ว่าเลยคือคิซากิและทาเคมิจิสองชะตานี้จะเปลี่ยนชีวิตของไมกี้ไปโดยตลอดกาล ตัดมาที่มังงะตอนล่าสุด มังงะในตอนนี้เนี่ยเปิดมาที่ภาพสี ภาพสีในตอนนี้จะเห็นได้ว่าทาเคมิจิกับไมกี้เนี่ยกำลังจ้องหน้ากัน ท่ามกลางการต่อสู้ที่ในตอนนี้เนี่ยไม่มีใครสามารถยืนขึ้นไหวแล้ว แต่ว่าในรูปนี้เนี่ยทาเคมิจิยังคงยืนหยัด ตัดภาพมาที่มังงะในตอนนี้ มังงะในตอนนี้เนี่ยก็ยังคงย้อนอดีตอยู่ ไมกี้เนี่ยได้พูดถึงพี่ชายเขา นี่ทาเคมิจิ ฉันมีพี่ชายนะ เขาอายุมากกว่าฉันประมาณสิบปี ตัวเขานะไม่ได้แข็งแกร่งหรอกแต่ว่าเขานะ่ะมักจะท้าทายกับชายที่แข็งแกร่งกว่าเขา ราวกับว่าอีกฝ่ายนะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย และทาเคมิจิเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า งั้นพี่ชายนายนะก็โคตรเท่เลยสิ เมื่อสิ้นคำพูดนั้นของทาเคมิจิ ในตอนนี้ไมกี้เนี่ยก็ได้ทำสายตาว่างเปล่า ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังคิดในใจ ตัวเราในตอนนี้นะกำลังตามหาบางอย่างที่มากกว่าความแข็งแกร่ง และแล้วเวลาก็ได้ผ่านมาตัวของไมกี้เนี่ยได้พบเจอชายคนหนึ่งชายคนนั้นเลยคือคิสกิเทตตะ เขาคือคนที่เปลี่ยนชีวิตของไมกี้ไปโดยตลอดกาล และมังงะก็ตัดมาวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้า เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยคือปาจินเนี่ยเขาเข้าคุกไปแล้ว ในตอนนี้คิสกิเนี่ยก็ได้พูดกับไมกี้ว่า โทษทีที่ฉันเรียกนายมา ไมกี้ ฉันน่ะจะปล่อยปาจินออกจากห้องขัง ฉันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่เขาสามารถพาปาจินออกมาได้ และแก๊งโอซานางินะก็สัญญากับเราแล้วว่าเขาจะโกหกในคำให้การ เพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะสามารถช่วยปาจินได้ เพราะฉะนั้นแล้วฉันนะต้องการให้นายอนุญาตเรื่องนี้ และขณะที่สองคนนี้กำลังพูดกันอยู่เนี่ยบาจิในตอนนี้เนี่ยก็ได้แอบฟัง และบาจิเนี่ยก็ได้สวดมาชิและแล้วเช้าวันต่อมาในตอนนี้โตมันเนี่ยก็เรียกประชุมกัน ดาเคนในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดมาเลยว่าไมกี้นี่นายน่ะคิดดีแล้วเหรอ จะให้คิสกิเข้าร่วมโตมันนะไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำแววตาว่างเปล่าแล้วก็ได้พูดกลับไปว่า ใช่ ฉันคิดดีแล้ว ดาเคนที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยพูดต่อไปว่า ฉันไม่โอเคถ้าเกิดคิสกิเข้าร่วมนะ ไอหมอนั่นฉันไม่ชอบขี้หน้ามัน และแถมเจ้าคิสกินั่น มันแลซ่อนบางอย่างไว้ มิสยาเนี่ยก็ได้พูดเสริมมาว่า ฉันก็ไม่เห็นด้วยหรอกไมกี้ เพราะว่าการกระทำแบบนี้นะไม่เหมาะสมกับเป็นนายเลย แต่แล้ววินาทีนั้นสไมลี่ก็ได้พูดมา แต่ว่าฉันน่ะเห็นด้วยนะกับไมกี้ และมูโต้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่า ฉันก็เช่นกันฉันคิดว่าสิ่งนี้นะจำเป็นในการให้โตมันนั้นเติบโตและบาจิเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าไมกี้อย่าเอาเจ้าคิสกินั้นเข้ามาไอหมอนั่นไม่ใช่คนที่เราสามารถไว้ใจได้แต่ไมกี้เนี่ยก็ได้ตอบกับบาจิไปว่าถึงนายจะพูดอย่างนั้นก็เถอะบาจิแต่ว่าเจ้าคิสกินะมีประโยชน์กับเราและแถมยังเป็นคนเดียวที่สามารถปล่อยตัวปาจินได้เมื่อสิ้นคำพูดไมกี้ดาเคนในตอนนี้เนี่ยก็ไม่พอใจเป็นเพราะว่าเหตุผลนั้นอย่างนั้นหรอไมกี้ถึงแม้มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าฉันก็ไม่เห็นด้วยพวกเรานะไม่ได้ก่อตั้งโตมันเพื่อเรื่องสกปรกแบบนี้และถ้าเกิดนายอยากทำอะไรเพื่อปาแล้วก็ต้องไม่ใช่เรื่องนี้เมื่อสิ้นคำพูดของดาเคนในตอนนี้มิซิยะเนี่ยก็ได้พูดเสริมมาว่าไมกี้ฉันคิดว่าปาจินน่ะไม่น่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้และเมื่อสิ้นคำพูดของมิซึยะในตอนนี้สายตาของไมกี้เนี่ยกลับว่างเปล่าไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดว่าแค่ความแข็งแกร่งมันยังไม่เพียงพอหลังจากนั้นสี่วันวันที่หนึ่งสิงหาคมในตอนนี้ไมกี้เนี่ยก็ได้คุยกับคิสกิไมกี้เนี่ยก็ได้พูดไปว่าเรื่องของปาจินน่ะมีการคัดค้านกันอย่างรุนแรงเกือบทั้งหมดของโตมันนะไม่เห็นด้วยและฉันน่ะก็ทะเลาะเคนจินอย่างรุนแรงฉันก็เลยกล่าวว่าจะแบ่งโตมันออกเป็นสองฝั่งเมื่อคิสกิได้ยินเนี่ยคิสกิก็เลยพูดไปว่าอ่ะฉันน่ะกล่าวไว้แล้วล่ะไอ้หมอนั่นนะคือศัตรูตั้งแต่แรกแล้วแต่แล้วไมกี้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่า แต่ว่าทาเคมิจินะเป็นสื่อกลางระหว่างเรา เพราะฉะนั้นโตมันนะจึงไม่ได้แบ่งแยกเมื่อสิ้นคำพูดนั้นคิสกิในตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ ฮะ และไมกี้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะโง่เป็นบ้าอยู่ๆอุนจิน่ะก็โผล่ที่หัวของหมอนั่นพอฉันนึกถึงเรื่องนี้น่ะฉันก็ตลกทุกครั้งเลยแหละเหมือนไมกี้ในตอนนี้เนี่ยกำลังมีความสุขที่ได้พบเจอกับทาเคมิจิแต่คิสกิในตอนนี้เนี่ยกำลังหงุดหงิดเล็กน้อยและเมื่อได้กินราเมงกันเสร็จในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงคุยกันต่อไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดไปว่าคิสกิ ฉันชอบนายนะทุกคนในโตมันนะต่างดีมากเลยแต่ว่าฉันกลับคิดไม่ออกอยู่เรื่องหนึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันที่มีบางอย่างที่เรียกว่าความมืดข้างในใจฉันคิสกิในตอนนี้ที่ฟังเนี่ยก็มีทีท่าตกใจนะคิสกิเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่าความมืดบางอย่างเหรอไมกี้เนี่ยก็ได้พูดต่อบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะบอกฉันว่า ทำลายทุกอย่างซะที่อยู่ตรงหน้านี่คิสกิฉันต้องการให้นายนะอยู่เคียงข้างฉันในส่วนนั้นและเมื่อวันนั้นมาถึงฉันอยากให้นายเป็นคนนำทางฉันเมื่อสิ้นคำพูดนั้นของไมกี้คิสกิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า นายแน่ใจแล้วหรอไมกี้ถ้าเกิดวันนั้นฉันนำทางไป ในเส้นทางที่นายไม่ต้องการนะไมกี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมา ฉันนะไม่สนหรอกและจากนั้นไมกี้เนี่ยก็ได้คิดในใจแค่ความแข็งแกร่งนะมันยังไม่พอฉันต้องการความมืดนั้นแล้วจากนั้นก็ตัดไปที่วันฮาโลวีนเลือดในตอนนี้คิสกิเนี่ยก็ได้แนะนำตัวหัวหน้าหน่วยสามของโตเกียวมาจิไคคิสกิเทตะหน่วยของฉันจะปกป้องหัวหน้าของเราไมกี้เองขณะที่ในตอนนั้นไมกี้เนี่ยกำลังสับสนคาสึโตระเนี่ยก็ได้ใช้มีดพกแทงบาจิและเหตุการณ์ทุกอย่างนะมันคือแผนการของคิสกินั่นเองในตอนนี้คาสึโตระเนี่ยก็ได้คิดว่าบาจิเนี่ยทอดทิ้งเขาเขาเนี่ยจึงตัดสินใจในการใช้มีดแทงบาจิกะให้ตายทำให้ในตอนนี้สภาพของบาจิเนี่ยค่อนข้างล่อแร่มากและเมื่อในตอนนี้ไมกี้ได้เห็นภาพนั้นตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถูกความมืดปกคลุมใช่แล้วทุกอย่างเนี่ยคือแผนการของคิสกิคิสกิในตอนนี้นั้นต้องการหลอกใช้ไมกี้และเหมือนไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทราบว่าแข็งแกร่งอย่างเดียวไม่เพียงพอ ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยจึงต้องการความมืด และเขาเนี่ยก็ได้สู่ dark mode และเมื่อเขาได้เข้าสู่ dark mode ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้อัดคาสึโตระเหมือนที่ผ่านมาไมกี้เนี่ยพยายามในการกดความมืดนี้ไว้ และเหมือนยิ่งกดมันความมืดนี้เนี่ยก็ยิ่งแผ่ขยาย ทุกอย่างในตอนนี้เนี่ยมันกำลังกลืนกินไมกี้ ไมกี้ในตอนนั้นเนี่ยจึงกลับปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้ฆ่าคาสึโตระแต่แล้วในจังหวะที่ไมกี้เนี่ยกำลังกะฆ่าคาสึโตระวินาทีนั้นทาเคมิจิเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามทำให้ในตอนนั้นแววตาของไมกี้ที่เคยว่างเปล่าเนี่ยไมกี้ในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีสติอีกครั้ง และไมกี้ก็ได้พูดออกมาว่า ทาเคมิจิและทาเคมิจิเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า ไมกี้คุงและแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่สองร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้เนี่ยสามารถสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไมกี้เนี่ยเขาพอทราบอยู่แล้วว่า ตัวเขาเองในตอนนี้เนี่ยมันมีความมืดในใจเขา เขาเนี่ยอยากทำเหี้ยแบบเต็มที่แล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่รู้คิดยังไงนะ ถึงได้ไปคุยกับไอ้เจ้าคิสกิเนี่ยทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้สนิทสนมอะไรคิสกิเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนทุกคนในแก๊งเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนดีไง จึงแบบไม่ได้ปรึกษาเพื่อนคนดีในแก๊งโตมัน ไปปรึกษากับไอเฮียคิสกิแทนซะงั้น บอกตรงๆนะว่าผมเนี่ยงงใจไมกี้จริง ๆ แต่ที่น่าตกใจเลยคือ พอไมกี้พูดออกมาว่าตัวเขาเนี่ยมีความมืดในใจคิสกิเนี่ยไม่ได้มีท่าทีตกใจเลยนะ เหมือนตัวคิสกิเนี่ยจะทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว และจากมังงะในตอนนี้เนี่ยก็มี สองเหตุการณ์นะที่คิสกิเนี่ยพยายามในการปั่น นั่นคือปั่นแรกปั่นให้ไมกี้กับดาเคนเนี่ยทะเลาะกันในการนำตัวปาจินออกมา แน่ๆแหละว่าดาเคนไม่เห็นด้วย ส่วนไมกี้เนี่ยต้องการให้ปาจินออกมาสองคนนี้เนี่ยมุมมองต่างกัน สุดท้ายเนี่ยก็ได้พระเอกนี่แหละ ที่คอยเป็นพ่อสื่อแม่สื่อและเป็นสื่อกลางให้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาดีกันอีกครั้ง ในตอนนั้นคิสกิเนี่ยถึงก็งงเลยนะเหี้ยเลยวะ แผนกูพลาดได้ไงวะ และพอมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือในตอนที่ไมกี้เนี่ยต้องการฆ่าคาสึโตระก็ได้มีพระเอกคนดีคนเดิมเข้ามาห้ามการต่อสู้ ต้องยอมรับนะฮะว่าใครดู Tokyo Revengers ช่วงแรกเนี่ยมันรู้สึกขัดใจพระเอกชิบหายที่พระเอกเนี่ยโง่ดักดาน มีพลังแต่ใช้พลังไม่เป็นประโยชน์อะคือแบบช่วยใครไม่ได้เลยอะไรเงี้ยหงุดหงิดจริง ๆ และมังงะในที่หน้ามารอลุ้นกันว่า ความมืดในใจของไมกี้ที่กำลังกัดกินไมกี้เรื่อยๆ โชคชะตาของไมกี้ในตอนนี้ก็ได้ผันเปลี่ยน คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ